ฮัลโหล สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกท่าน วันนี้นิชามาส่งฝาเฟียมถึงมือลูกค้าแล้วนะคะ ฝาเฟียมสักทองเก่าของเรา ดูลวดลายนะคะ ลูกค้านะคะ สภาพคือ สวยเต็มร้อยมากๆนะคะ นิชา กล้าการันตีเรื่องความสวยเลยนะคะสำหรับ เฟียมสัก ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ ทำจากไม้เก่า ไม้ที่ร้านของนิชาเองนะคะ ที่รื้อมาจากบ้านเก่าทุกชิ้นงานเลย ความงามก็จะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความงามนะคะ ความงาม นะคะ ชุดนี้มีทั้งหมดอยู่ที่ สิบสอง ชุดนะคะ สิบสอง ชุดค่ากันไปนะคะ แล้วแต่ท่านลูกค้าจะสั่งแบบไหนนะคะ ปล่อยช่องไว้แบบไหนบ้างหรืออะไรยังไงนะคะ ทักถามนิชามาได้นะคะ ไม้เก่าของนิชานี่สวยงามจริงๆนะคะ สำหรับไม้สักเก่าของเรานะคะ ถ้าไม้สวยแล้วการทำบานออกมา งานก็จะเต็มร้อยแบบนี้นะคะ
เริ่มจะปล่อยแล้วหัว
มาอีกแล้วนะคะ มากันอีกหนึ่งบานแล้วนะ ค่อยๆค่อยๆไอ้ปอบปอบปอบค่อยๆค่อยๆโอเค นะคะ
สักไป เก็บปล่อยเขา
นี่
ดันดันดันเออบ่ได้แล้ว
มาอีกแล้วนะคะ เป็นไงคะ อะ
เอาเดี๋ยวดัน
ความงามนะคะ
ดันอีกนะ
ความงามนะคะ ลูกค้าดูด้วยตา ของเรานะคะ นี่นะคะ นะคะ ช่องนี้มาอีกหนึ่งช่องแล้วนะคะ สำหรับ เต้าของเรานะคะ นี่นะคะ อืมนะคะ ดูกันใกล้ๆเลยนะคะสำหรับลวดลายสัก ลายสักเป็นลายอะไรที่ ชวนให้เราแบบหลงไหลมากๆสำหรับลายสักนะคะ สวยงามแบบ หาที่ที่ตำหนิไม่ได้เลยสำหรับลายของเขานะคะ ลายที่เป็นเอกลักษณ์ธรรมชาติ สร้างสรรค์มานี่สุดยอดนะคะสำหรับลายสัก นะคะ นี่นะคะ เรียกว่า ช่างของเราฝีมือนี่ ไม่มีที่ที่จะตำหนิเขาได้เลยนะคะสำหรับช่างของนิชานะ นี่นะคะ ทุกช่องทุก เต้าของเรา นะคะ นะคะ เห็นไหมคะ นะคะ งานปานีตมากๆนะคะสำหรับงานนะคะ ท่านใดสนใจก็ สอบถามหรือไม่ก็ สั่งนิชามาได้นะคะ ว่าต้องการแบบไหนชุดไหนนะคะ ลายลวดลายแบบไหนนะคะ ช่างเราทำได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หน้าต่างประตูนะคะ ทุกรูปแบบนะคะ เราทำได้หมดนะคะ นะคะ มาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วนะคะ มาอีกหนึ่งชุดนะคะ มาแล้วนะคะ นี่นะคะ
เอาเอาลงโอลงเลย
มาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นชุดเล็กนะคะ
ลง
อ่า
ลงดิ หมุนนี่หมุนตรงไปไหน
อ่า นี่นะคะ อ้าวนะคะ
แยกก่อนไม่ดีได้เนี่ยนะไปได้
บานเล็กของเรานะคะ นี่นะคะ ปึ๊บนะ โอเคนะคะ สวยงามอีกหนึ่งนะคะ เหลืออีกกี่บาน โอ้ เหลืออีกสาม โอเค นี่นะคะ ช่วงนี้เต้าก็จะอยู่เล็ก นะคะ เล็กลงมานะคะ ถ้าไม้เก่าเราสวยแล้วก็ช่างฝีมือฝีมือดีนะคะ ความงาม เราเป็นต่อไปแล้วอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ไม้จากร้านนิชาสวยงาม สุดยอดไหมคะ สุดยอดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ สอบถามมาได้นะคะสำหรับบานนะคะ เราทำทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมไม้หรือว่า แค่ราคาช่าง ก็ได้นะคะ สอบถามนิชามาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ บานเฟียมที่ทำจากไม้สักเก่าสวยงามนะคะ เดี๋ยวนิชาจะพาไปดูเอ่อไปดู ประตูหน้าต่างนะคะสำหรับ สำหรับ สำหรับไปทำเป็น ชุดประตูหน้าต่างนะคะ สำหรับใส่บ้านนะคะ เฟียมของเราคือเฟียมสองด้านนะคะ สวยงามทั้งสองด้าน นะคะ งานที่ทำจากเฟี้ยมถึงราคาจะสูงนะคะ แต่เราไม่ต้องกุฝาข้างในนะคะ มันก็ จริงๆแล้วนิชาว่า มันก็ save save ไปได้หลายอย่างนะคะ เพราะเราไม่ต้องไปหาฝากุในแล้วก็สภาพคือจะสวยงามกว่า เกินร้อยนะคะ สำหรับฝาธรรมดากุในกับฝาเฟี้ยมเนาะ สภาพนี่เกินร้อย อันนี้คือ หน้าต่างนะคะ นี่นะคะ หน้าต่างนะคะ สวยงามนะคะ <laughs> ฝีมือช่างของเรานะคะ อันนี้ฝีมือช่างของเรา นะคะ อันนี้จะเป็น <laughs> อันนี้จะเป็นฝีมือช่าง อีกช่างหนึ่งนะคะ ช่างข้างนอกนะ อีกช่างหนึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่ง ไม่ใช่ช่างของเรานะคะ ฝีมือต่างกันมากๆนะคะ เนี่ย ช่างของเรานี่ สวยเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวนิชาพาไปดู ประตูนะคะ ประตูอยู่ไหนเอ่ย อ่า โอเค นี่นะคะ นี่นะคะ ประตูของเรานะคะ เป็นไงคะ สวยงามมากๆนะคะ นะคะ นี่นะคะ อ่า เต้าของเรานะคะ เป็นไง เต้าลวดลายสักของเรา โอ้โห นะคะ เนี้ยบทุกช่องนะคะ นิชาบอกเลยว่าเนี้ยบทุกช่องนะคะ นะคะ นี่นะคะ การันตีลวดลายเลย ถึงความ ปราณีตของช่างเรานะคะ เราบอกได้เลย นะคะ ขนาดว่าเรารีบปัดให้มากๆนะคะ รีบปัดแบบ ขึ้นให้ลูกค้า เพราะว่าเราต้องการจะ ลูกค้าเขาต้องการจะรีบรีบขึ้นนะคะ เราก็ทั้งปัดทั้ง ขึ้นเลยนะคะ เมื่อวานวันก่อนนะ ถ้าเรามีเวลาแบบ ปัดนานๆกว่านี้จะสวยกว่านี้อีกนะ ปัดหน้าไม้นะคะ นี่ขนาดขนาดเวลาแบบจำกัดมากๆ ก็ยังสวยขนาดนี้นะคะ นะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ